สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเดียใน i dear Talk ใน อี พี นี้นะคะ เดียจะพาทุกคนไปตัดตัวตนเก่าไปตลอดกาลด้วยวิธีของการเดินสมาธิในแบบของ ดร.โจ ดิสเพนซา ค่ะ แม้ว่าการทำสมาธิหลังตื่นนอนนะคะ จะเป็นวิธีที่ดีในการเริ่มต้นยามเช้าค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณเนี่ยไม่สามารถรักษาอารมณ์ชูใจ หรือว่าโฮพลังงานทั้งหมดจากการที่ออกจากสมาธินั้นไว้ได้ตลอดวัน การทำสมาธินั้นของคุณมันก็จะมีประโยชน์กับคุณแค่ณช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะ คุณก็มีแนวโน้มค่ะ ที่จะกลับไปสู่นิสัยเก่าที่กำหนดชีวิตคุณมาตลอดหลายๆปีนั่นเองยกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าคุณเนี่ยเพิ่งนั่งสมาธิเสร็จใหม่ๆ แล้วคุณลืมตาขึ้นมา คุณจะรู้สึกสดชื่น มีชีวิตชีวา มีพลัง แล้วบางทีคุณก็สามารถเอาชนะความคิด หรือว่านิสัยเก่าบางอย่างของตัวเองได้ค่ะ แต่บ่อยครั้งค่ะ คุณก็อาจจะกลับไปสู่โปรแกรมเดิม เมื่อเจอสิ่งแวดล้อมแบบเดิมค่ะ หรือว่าสิ่งแวดล้อมใดก็ตามที่มากระตุ้นคุณนะคะ ยกตัวอย่างเช่นว่า คุณต้องรีบไปเข้างาน คุณเจอรถติดบนถนน คุณต้องรีบไปส่งลูกที่โรงเรียน หรือว่ามี to do list หรือว่ารายการที่คุณต้องทำเนี่ยยาวเหยียดมากๆ สิ่งนี้ค่ะ อาจจะทำให้อารมณ์ของคุณเนี่ยมันกลับเข้าไปสู่นิสัยเดิม หรือว่าโปรแกรมเดิม หรือว่าเป็นการแบบเอาตัวรอดในอดีต สภาวะที่ดีหลังจากที่ทำสมาธินั้นจู่ๆก็หายไป แทนที่คุณจะรักษามันไว้กับตัวได้ตลอดทั้งวันนั่นเองนะคะ นี่คือเหตุผลค่ะที่ดร.โจเนี่ยได้สร้างสรรค์การทำสมาธิขึ้นมาหลายๆแบบนะคะ รวมไปถึงการยืนและการเดินด้วยค่ะ ใช่ค่ะ ทุกคนฟังไม่ผิด ดร.โจนะคะ เขาออกแบบวิธีการทำสมาธิทั้งแบบยืนแล้วก็แบบเดินด้วย เพื่อที่ว่าเมื่อคุณเชี่ยวชาญค่ะ การยกระดับพลังงาน คุณก็จะมีแบบฝึกที่จะทำให้สามารถรักษาพลังงานนั้นไว้ได้จนกลายเป็นสภาวะดำรงอยู่ที่เป็นธรรมชาติที่สุดของตัวตนคุณนั่นเองนะคะที่ผ่านมาค่ะ เดียเชื่อว่าทุกคนได้เรียนรู้แล้วนะคะ ว่าช่วงเวลาส่วนใหญ่ในแต่ละวันเนี่ย คุณถึงแม้ว่ามีการนั่งสมาธิ แต่คุณก็อาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยไม่รู้ตัวหรือว่าไม่ตระหนักไม่มีสติถึงสิ่งที่กำลังทำอยู่นะคะ บางครั้งเนี่ยแม้กระทั่งตอนขับรถอะค่ะ คุณยังจำแทบไม่ได้เลยว่า เอ๊ะ ฉันขับมาถึงที่ทำงานได้ยังไง เพราะว่าระหว่างทางนั้นคุณรู้ค่ะว่าคุณขับรถ แต่คุณไม่รู้หรือคุณจำไม่ได้ว่าคุณผ่านอะไรมาบ้าง ข้างทางตอนนั้นเป็นยังไง หรือว่าถนนรถที่คุณขับแซงมา หรือรถที่กำลังขับข้างๆคุณนั้นเป็นแท็กซี่หรือว่าจะเป็นรถอะไร นั่นเป็นเพราะว่าระหว่างที่ขับรถเนี่ย คุณอาจจะกำลังคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วกับสิ่งที่คุณเจอแล้วมันกระทบจิตใจคุณ หรือว่าบางทีค่ะ คุณอาจจะกำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ เดี๋ยวจะต้องไปเจอคนคนนี้ แล้วฉันจะต้องพูดแบบนี้ หรือว่ายังไงดีนะ นั่นคือการที่ทำให้คุณน่ะไม่ได้ตระหนักอยู่กับปัจจุบันนั่นเองค่ะ ดังนั้นค่ะ มันจึงเป็นเหตุผลที่ว่า ทันทีที่พลังงานของคุณเปลี่ยนค่ะ มันเป็นเหตุให้คุณเนี่ยหลุดออกจากอนาคตที่คุณอยากเป็น ที่ผ่านมาค่ะ ถ้าเกิดว่าใครได้ตามเดียมาหลาย อี พี แล้วนะคะ เดียจะมีเสียงนำสมาธิที่จะทำให้คุณเนี่ยเปลี่ยนเป็นคนใหม่หรือว่าเปลี่ยนไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการได้ใช่ไหมคะ ตรงนั้นเป็นวิธีที่มหัศจรรย์ค่ะ แต่หากว่าคุณออกจากสมาธินั้นมาแล้วค่ะ คุณไม่สามารถรักษาพลังงานนั้นไว้ได้ คุณก็จะหลุดออกจากสิ่งที่คุณอยากจะเป็น เพราะว่าคุณอาจจะเสพติดอารมณ์เก่าๆ สุดท้ายเนี่ยก็กลายเป็นว่าคุณกลับไปสู่ตัวตนเก่า นิสัยเก่า แล้วก็สร้างโลกแห่งความเป็นจริงที่มันเหมือนเดิมซ้ำเดิมกับชีวิตของคุณที่ผ่านมาหลายๆปีแล้วนั่นเองนะคะ แต่ทีนี้ค่ะ ถ้าเกิดคุณตระหนักถึงพฤติกรรม แล้วก็โปรแกรมของจิตไร้สำนึกเหล่านี้เนี่ย หรือว่าพูดง่ายๆว่าถ้าคุณมีสติ หรือว่ามีสมาธิเนี่ย คุณจะสามารถส่งสัญญาณแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ ที่สอดคล้องกับตัวตนใหม่ที่คุณต้องการมากยิ่งขึ้นกลายเป็นว่ายิ่งคุณกลายเป็นสิ่งนั้นเร็วขึ้น พลังงานของคุณกับพลังงานของสิ่งที่คุณต้องการที่มันมีอยู่แล้วในสนามควอนตัม เหมือนเดียเคยบอกแล้วว่าวิธีการของดรโจอะค่ะ สิ่งที่คุณอยากเป็นอะมันไม่มีเส้นกำหนดเวลา มันไม่มีอนาคต มันไม่มีอดีต มันไม่มีปัจจุบัน แต่ทุกอย่างอยู่ในสนามควอนตัม อยู่ในพื้นที่ว่างเปล่า ที่ทุกสิ่งมันเป็นไปได้ และมันอยู่ตรงนั้น ขึ้นอยู่กับว่าคุณจูนพลังงานหรือว่าคลื่นความถี่ของคุณอะให้ไปตรงกับสิ่งที่คุณต้องการได้หรือยัง และเจอกันแล้วหรือยังนั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นวิธีการของดรโจ เหตุการณ์ในอนาคตนั้นน่ะจะถูกย่อให้สั้นลงมาเพื่อที่จะมาหาคุณเจอ แล้วคุณจะกลายเป็นแม่เหล็กค่ะ ดึงดูดโชคชะตาใหม่ๆ เพราะว่าคุณใช้ความถี่ แล้วก็การสั่นสะเทือนที่มันตรงกันนั่นเองค่ะฉะนั้นจุดประสงค์นะคะของการเดินสมาธิเนี่ยก็คือทำให้คุณเนี่ยสนใจมีสติแล้วก็มีความตระหนักรู้อยู่ในปัจจุบันมากยิ่งขึ้น เพื่อที่คุณเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับอนาคตแม้ในขณะที่คุณลืมตาได้ค่ะ นี่แหละค่ะคือวิธีของดรโจเขานะคะ แล้วจริงๆแล้วค่ะการเดินหรือว่ายืนสมาธิเนี่ยมันจะมีความคล้ายกับการนั่งสมาธิในหลายๆด้านนะคะ เช่นคล้ายกับวิธีการทำสมาธิจากจักระหัวใจค่ะ ที่เดียเคยบอกใน อี พี ที่ผ่านมานะคะว่าให้คุณเนี่ยตระหนักไปที่จุดศูนย์กลางนะคะ ก็คือหัวใจของคุณบริเวณกลางของร่างกายแบบนี้นะคะ แล้วก็หายใจเข้าหายใจออกตระหนักถึงตรงนั้น หลังจากนั้นจึงทำวิธีการต่างๆต่อมา ต่างแค่ว่าครั้งนี้ค่ะ คุณไม่ได้หลับตา คุณทำแม้กระทั่งคุณลืมตาอยู่ แต่เมื่อคุณทำเสร็จแล้วนะคะ ด้วยวิธีนี้เนี่ย คุณจะสามารถหลอมรวมพลังงานและความชูใจเอาไว้อะ มันจะมีวิธีที่ทำให้คุณสามารถเปิดโฟกัสค่ะ แล้วก็ดึงความสนใจของคุณอะออกจากโลกภายนอกนะคะ คลื่นสมองของคุณจะค่อยๆช้าลงเรื่อยๆค่ะ จากที่เราเจอเหตุการณ์ที่เราจะต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยฉันจะต้องทำยังไง ระแวดระวังกับสิ่งนี้ เงินจะพอไหม เจอคนนี้จะอันตรายหรือเปล่า เฮ้ย ฉันจะต้องทำยังไง ระวังกระเป๋าตัวเองแบบไหน อันนั้นคือโหมดเอาตัวรอดของเรานะคะ แต่แม้กระทั่งคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้แหละ ที่มันไม่ได้เปลี่ยนไป คุณอาจจะยังต้องขึ้นรถไฟฟ้า คุณอาจจะยังต้องขับรถเจอรถติด แต่ว่าสภาวะแวดล้อมเหล่านั้นจะไม่เกี่ยวอีกต่อไปแล้วค่ะ คลื่นสมองของคุณเนี่ยจะค่อยๆช้าลงจากเบต้าไประดับอัลฟานะคะ และคำพูดในหัวหลายๆอย่างที่มันเคยยุ่งเหยิงแล้วคุณหยุดคิดถึงมันไม่ได้สักทีเนี่ย มันก็จะค่อยๆเงียบลง คุณจะสามารถสร้างโปรแกรมระบบประสาทอัตโนมัติค่ะ เพื่อที่จะสร้างอนาคตใหม่ของคุณได้ ในขณะที่คุณใช้ชีวิตแบบเป็นปกติ แต่ว่ามันต่างตรงที่มันจะนำไปสู่ชีวิตใหม่ที่คุณต้องการ โดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องคำนึงเลยค่ะ ว่ามันจะมาถึงเมื่อไหร่นั่นเองการทำแบบนี้นะคะ จะทำให้คุณเนี่ยเชี่ยวชาญมากขึ้น ถ้าคุณฝึกฝนวิธีนี้ได้บ่อยๆ แม้กระทั่งคุณเดินอยู่ในตลาด หรือว่าคุณอยู่ในห้างสรรพสินค้านะคะ ต่อไปเนี่ยถ้าคุณทำวิธีนี้จนติด หรือว่าจนคุณทำได้แล้ว คุณก็จะกลายเป็นตัวตนใหม่ที่คุณต้องการ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนั่นเองนะคะ หลังจากออกจากวิธีการเดินทำสมาธินี้แล้วเนี่ย แม้กระทั่งย่างก้าว การเดิน จังหวะ การหายใจ การเคลื่อนไหว สีหน้า แล้วก็แววตาของคุณก็จะเปลี่ยนไปราวกับว่าตัวคุณในอนาคตหรือว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันได้เกิดขึ้นแล้วนั่นเอง และเมื่อมันเป็นเช่นนั้นนะคะ คุณไม่จำเป็นเลยค่ะที่คุณจะปรารถนาอยากจะเป็นคนผู้นั้นอีก เพราะด้วยวิธีการทำสมาธิแบบนี้ คุณได้เป็นคนผู้นั้นเรียบร้อยแล้วค่ะ หากคุณฝึกวิธีการเดินสมาธิแบบนี้วันแล้ววันเล่านะคะ หนทางแห่งการดำรงอยู่ใหม่ก็จะกลายเป็นนิสัยใหม่ของคุณมากยิ่งขึ้น กลายเป็นบุคลิกภาพใหม่ พฤติกรรม การพูด ที่มันจะเป็นอัตโนมัติของคุณเลยนะคะ การเดินสมาธิเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสร้างความทรงจำต่างๆที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่ว่าวิธีนี้เนี่ยมันจะเป็นการยกระดับวงจรประสาทด้วยการสร้างสิ่งใหม่ๆให้คุณเนี่ยจัดร่างกายให้สอดคล้องกับอนาคตของคุณนั่นเองค่ะ ดังนั้นค่ะ ไม่เพียงแต่คุณเนี่ยรักษาพลังงานนั้นไว้ได้ตลอดทั้งวัน แต่ว่าคุณจะกลายเป็นมันตลอดไป เมื่อเวลาผ่านไปใครจะรู้ค่ะ คุณอาจจะพบว่าอยู่ดีๆก็มีคนเดินมาบอกว่า เฮ้ย ฉันรู้สึกว่าเธออะเปลี่ยนไปนะ เธอดูมีความมั่นใจ เธอดูมีความสุขมาก เธอสวยขึ้น เธอดูมีเสน่ห์ขึ้น เธอไปทำอะไรมา นี่แหละค่ะ มันคือการเปลี่ยนแปลง และแม้กระทั่งตัวคุณเองก็จะรู้สึกว่าคุณชอบตัวเองมากขึ้นมากๆเลยนะคะ คุณอาจจะกลายเป็นหัวหน้าที่กล้าหาญแล้วก็เห็นอกเห็นใจ คิดอย่างอัจฉริยะที่เปี่ยมพลังและมีคุณธรรม รู้สึกเป็นคนที่น่ายกย่องแล้วก็มั่งคั่ง ความเจ็บปวดต่างๆภายในร่างกายของคุณก็อาจจะหายไป เพราะว่าคุณรู้สึกสมบูรณ์ รู้สึกเติมเต็ม ไร้ขีดจำกัด และคุณก็รักชีวิตมากๆค่ะ นี่คือการโปรแกรมบุคลิกภาพใหม่นะคะ สู่ความเป็นจริงใหม่ของคุณนั่นเองค่ะ แต่ที่สำคัญทุกคนคะ เดียขอบอกคีย์บางอย่างนะคะ ในการทำแบบนี้ค่ะ สิ่งที่คุณจะนำไปใช้ได้ ซึ่งมันเป็นวิธีคิดค่ะ ที่หลายคนเนี่ยอาจจะมองข้ามเรื่องนี้ไปนะคะ เวลาที่คุณเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ เข้าสู่นิสัยใหม่ อยู่ในความสัมพันธ์ใหม่ ต้องการงานใหม่หรือใดๆก็แล้วแต่ค่ะ ถ้าคุณพยายามที่จะสร้าง เดเน้นคำนี้นะ ถ้าคุณพยายามที่จะสร้าง ไม่ว่าจะความมั่งคั่ง สุขภาพ ความสำเร็จ ความสัมพันธ์ แปลว่าคุณเนี่ยวางเงื่อนไขแล้วนะคะ ว่าตัวเองอะแยกจากสิ่งนั้น เป็นเพราะคุณพยายามอยากจะสร้าง คุณอยากจะได้ คุณอยากเพราะว่าคุณเนี่ยยังไม่มีนะคะ แต่ความเป็นจริงค่ะ คือยิ่งคุณกลายเป็นคนคนนั้นได้สมบูรณ์มากเท่าไหร่ค่ะ ความเป็นจริงนั้นก็ยิ่งหล่อหลอมเข้ากับสภาวะความเป็นอยู่ใหม่ของคุณนั่นเอง การที่คุณเนี่ยสามารถรักษาแล้วก็ปรับแนวทางชีวิตของตัวเองเนี่ยเข้าสู่โชคชะตาใหม่ได้ค่ะ ทุกคนพอเข้าใจ keyword นี้ไหมคะว่ายิ่งคุณอยากมากเท่าไหร่ แปลว่าคุณยังห่างไกลจากสิ่งนั้น key หลักคือตัวคุณต้องกำลังเป็นสิ่งนั้นค่ะ เพราะว่าเดียอยากเห็นทุกคนดีขึ้นในทุกๆวัน ส่วนวิธีการเดินสมาธิแบบวิทยาศาสตร์ของ ดร.โจ ดิสเพนซา นะคะ เดียจะพาทุกคนฝึกฝนใน อี พี ต่อไป เพราะฉะนั้นนะคะ เดียฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใจดีกด Super Thanks ให้เดียด้วยนะคะ แล้วเจอกันใน อี พี ต่อไปกับการเดินสมาธิแบบ ดร.โจ ดิสเพนซา สวัสดีค่ะ